กิจนี้ไปไหนครับ
ไปไปซื้อของให้แม่
ไปซื้อน้ำแข็งใช่ไหม ไปซื้อน้ำแข็งกับรสดีให้แม่ใช่ไหม
ใช่ อืม
กับสกูตเตอร์คู่ใจ
ใช่
อันเก่าของเขา
ฉันต้องไปได้ฉันต้องไปให้ได้
ไป เริ่ม
คุณลุงเหรอ
ไป
อันคุณลุง
ไปบ้านคุณลุงนะ โอเค ไปเลย ดูซิว่านับตังจะไป เอาน้ำแข็งกลับมาได้หรือเปล่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของนับตังนะคะ ที่ไปเอง เขากลับมาแล้ว เขากลับมาขอกับน้ำแข็งที่สั่งแล้ว
มาแล้วสั่งมา
โอเค ถังมาถังมา มีอะไรบ้าง
ใช่ปะ
โอเค
ใช่ปะ
เอาชูรสมาทำไม แม่สั่งแต่รสดี เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเก่งมาก
แม่
ภารกิจสำเร็จไหม
แม่
ฮะ
ดูไหม
โอเค
ตังเหนือแค่ไหน
เอาเหนื่อยมาก โอ้โห มีเงินเหลือมาด้วย โอเค ภารกิจสำเร็จไหมวันนี้
แม่รู้ไหม
ภารกิจสำเร็จไหม
สำเร็จ
สำเร็จ เย้